เรียนเชิญท่านสื่อมวลชนบันทึกภาพการร่วมพันธสัญญาเพื่อความยั่งยืนในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับท่านทนายไพศาลและก็คุณหญิงของเรานะครับได้เซ็นสัญญาแล้วก็ ยุทธศาสตร์นะครับเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดส่งเสริมที่จะทำให้พวกเรานะครับมีผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นหุ้นส่วนธุรกิจส่วนธุรกิจ World Class Innovation ของเรานะครับเอาละครับคุณทีครับโอกาสนี้
เราได้ เล็งเห็นความสำคัญ ถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร
เรียนเชิญท่านสื่อมวลชนบันทึกภาพการร่วมพันธสัญญาเพื่อความยั่งยืนในโอกาสนี้เรียนเชิญนะครับท่านทนายไพศาลและก็คุณหญิงของเรานะครับได้เซ็นสัญญาแล้วก็
หญิงเองเนี่ยก็คือลงพื้นที่สวนอย่างที่ท่านประธานได้บอกไปนะคะว่าเรามีคลิป และหญิงเองเนี่ยพอได้เริ่มเข้ามาเนี่ยก็ก็ได้รู้ว่าการทำสวนเนี่ยเขาทำยังไงอ่ะเบื้องต้นแล้ว และการทำสวนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปลูกรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วเก็บผลผลิตได้ ในระหว่างทางเนี่ยมันจะมีโรคมี ดินฟ้าอากาศที่เราไม่สามารถควบคุมได้อีกหลายอย่างเลยทำให้เป็นปัจจัยที่เราจะต้องมีตัวช่วยมีสารอาหารนะคะเพื่อในการเติบโต ซึ่งบริษัท World Class Innovation เนี่ยก็คือตอบโจทย์ตรงนี้อยู่แล้วแหละ แต่หญิงเนี่ยก็คือเข้ามาเป็นส่วนช่วยสำคัญที่ช่วยและการันตีบอกว่าสินค้านี้เนี่ยช่วยแก้ปัญหาอย่างไรให้กับเกษตรกร ท่านที่ปลูกอะไรก็ตามนะ คะแล้วก็เวลาที่เราไปสวนเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่า เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยเขาเครียดนะคะเครียดกับอะไรเครียดกับผลผลิตที่มันไม่ได้ตามที่ต้องการโรคที่เขาไม่สามารถรักษาให้หายได้ของต้นไม้ของเขาและวันนี้เนี่ยพอเขาได้มาเจอผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนอกจากที่จะมันฟื้นฟูต้นไม้ของเขาได้เนี่ยยังฟื้นฟูสภาพจิตใจของเขาที่มันเคยย่ำแย่กับผลผลิตได้ด้วยซึ่งตรงนี้นะคะหญิงมองว่านอกจากที่จะมีสินค้าที่ดีแล้วเนี่ยยังคงมีเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าดูแลเยียวยาหัวใจของเกษตรกรไปด้วยและใครนะคะที่อยากที่จะหันมาใช้อินทรีย์นะคะ อยากให้ลองเปิดใจดูกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรด้วยหญิงธิติการนะคะเป็นนักร้องมา ยี่สิบ ปีนะคะถ้าเขาเรียกว่าไม่มีความมั่นใจในสินค้าหญิงไม่ลงมาเป็น brand ambassador และไม่การันตีด้วยตัวเองกับทุกๆส่วนค่ะ
ฝ่ายกฎหมายก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลสัญญาเจรจาสำหรับองค์กรที่จะขยายเติบโตขึ้นในระดับสากลนะครับเราจะมีเรื่องการป้องกันวางแผนในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับเครื่องหมายทางการค้าแล้วครับดูแลสมาชิกนะครับให้ได้ผลตอบแทนตามตัวบทกฎหมายนะครับซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายแล้วก็ขอให้เชื่อว่าเป็นเครือข่ายสีขาวโดยการดูแลของบริษัททนายไพศาลนะครับก็ให้สมาชิกมั่นใจว่าในทุกเจรจาสัญญาการเติบโตณวันนี้นะครับเราตั้งเป้าที่พันล้านเราเชื่อว่าตอนนี้มี brand ambassador ก็คือ น้องหญิงนะครับคุณหญิงเชื่อว่าในอนาคตเราจะขยายไปถึงภูมิภาคนะครับในระดับประเทศนะครับแล้วก็ในฝ่ายกฎหมายเราก็ ยังคงที่จะทำการเจรจาในทุกระดับไม่ว่าจะในประเทศไทยแล้วก็ คู่ค้าที่เป็นต่างชาตินะครับอาจจะไปไกลได้ถึงมากกว่าที่คิดที่วางเป้าในปีนี้นะฮะ
วันนี้ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันดีวันที่ World Class Innovation WCI เปิดตัว แบรนด์ Ambassador คุณหญิงธิติกานต์ ใต้ไธสง จะเป็น แบรนด์เป็นตัวแทน ของ World Class ที่ สามารถที่จะสื่อสาร ข่าวข้อมูลทุกๆอย่าง ไปสู่พี่น้องครอบครัว World Class และมวลชนทุกๆท่าน ให้รับทราบรับรู้ว่า World Class เรา ทำอะไร ดูแลเกษตรกรอย่างไร ดูแลพี่น้องประชาชนแค่ไหน และที่สำคัญเรายังเปิดตัวผู้คนสำคัญอีกหนึ่งท่าน คือท่านทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ซึ่ง สามารถที่จะมาดูแลทุกๆเรื่องทุกๆราวให้เข้าสู่ ความ เรียบร้อยนักธุรกิจ World Class ทุกท่านขอให้สบายใจได้ว่า ธุรกิจ World Class เราเครือข่ายสีขาวโปร่งใส เราสามารถที่จะนำพาพวกเราทุกท่านไปสู่ความสำเร็จที่ต้องการและยั่งยืนได้ตลอดไป
นอกจากที่เราได้ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็คือทนายที่ปรึกษาทนายไพศาลเรืองฤทธิ์แล้วเนี่ยแล้วก็น้องหญิงธิติการแล้วเนี่ยค่ะ brand ambassador ของเรา เราก็ยังมีการต้อนรับด้วยนะ เราต้อนรับผู้นำของเราด้วยค่ะ ที่เพิ่งก้าวเข้ามาสู่ครอบครัว ดับเบิลยู ซี ไอ หรือครอบครัว World Class ของเรานะคะ แล้วก็ท่านผู้นี้ก็จะมีชื่อเสียงมายาวนานหลายปีอยู่ในคร่ำหวอดอยู่ในธุรกิจขายตรงนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ต้องแบบต้องบอกว่ามีความยินดีอย่างมากเลยนะคะ ที่ผู้นำเริ่มตบเท้าเข้ามาในนี้ แน่นอนค่ะ ระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ ต้องบอกว่าอดทนนะคะ ยืนหยัดแล้วก็รอคอย เพราะเราเชื่อค่ะ เราเชื่อเหลือเกินว่า มนุษย์เครือข่ายหรือมนุษย์ขายตรงเนี่ยค่ะ ที่ยังอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะผ่านการเหนื่อยเหน็ดทั้งเหนื่อยหน่ายนะคะ มากแล้ว แล้วก็วันนี้อาจจะใครหลาย ๆ คนที่กำลังหาที่พักพิงกำลังหาที่ที่เขาจะฝากชีวิตไว้ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ World Class เราเตรียมพร้อมแล้วรองรับตรงนี้ได้แน่นอนค่ะ แล้วก็การที่เราจะก้าวไปสู่พันล้านนั้นนะคะ เราจะต้องเพิ่มกำลังคน แล้วก็กลยุทธ์ต่างๆ นานา แล้วก็รวมทั้งสินค้าด้วยค่ะ ที่เราจะต้อง อัปเดตกันอยู่ตลอดเวลาเลย หรือต้องมีสินค้าเข้ามาเพิ่มนะคะ รวมทั้งการเกษตรของเราแน่นอน เราก็ยังมีสารชีวพันธุ์ที่เข้ามาจับมือกับเราอีกค่ะ เป็นลมใต้ปีกให้เรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยข่าวดีที่สุดเลยก็คือทะเบียนปุ๋ยค่ะ เราได้ทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่จะเอาตัวเลขนั้นไปติดข้างกระสอบ แล้วก็สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าปุ๋ยอินทรีย์ World Class ตราหญิงเกษตรค่ะนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่ายินดีสี่เรื่องเลยนะคะ วันนี้ตั้งสี่เรื่องเลยค่ะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่ต้องบอกว่าเป็นวันที่เรากำลังจะก้าวนะคะ นี่คือก้าวแรกนะคะ ในการเปิดตัวนะคะไม่ว่าจะเป็น brand ambassador หรือแม้กระทั่งทนายไพศาลถามว่ามีส่วนสำคัญอย่างไร เพราะว่าเราจะต้องเติบโตต่อไปนะคะ ใน สากลก็แล้วกันค่ะ ดังนั้นเราก็จะมีอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะว่า สินค้าด้านเกษตรของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมีธุรกิจอะไรบ้างที่จะเข้ามาต่อยอด แล้วก็สนับสนุนให้ยอดขายหรือของนักธุรกิจของเราปังๆค่ะ